เฮ้ยทุกคนทุกคนตอนนี้นะคะพี่กุ๊กมาที่แหล่งน้ำแห่งนี้อันนี้คือต้นน้ำนะคะ ต้นน้ำแห่งนี้เขาบอกว่าเป็นต้นน้ำที่เราเคยบินโดรนเจอสัตว์ประหลาดใต้น้ำที่มีคนเล่าลือว่าจุดตรงนี้นะมันมีสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวมากวันนี้เราก็เลยจะมาบินโดรนพิสูจน์กันนะคะว่าวันนี้เราจะเจอสัตว์ประหลาดอะไรนะก่อนจะไปดูนะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะจะไม่พลาดคลิปใหม่ถ้ากดแล้วเราไปบินโดรนที่แม่น้ำกันเลย เฮ้ยเรือ ทุกคนเดี๋ยวเราตามดูเรือตรงนี้แป๊บนึงว่าหายไปไหนตรงแม่น้ำนี่ก็ไม่มีสัตว์ประหลาดอะไรเลยคือเรือของคนนี้นะเขาจะล่อปีศาจแต่ว่าไม่มีสัตว์ประหลาดอะไรปีศาจอะไรโผล่มาเลย เฮ้ยหรือเราจะแป้วแล้วเนี่ยทุกคน <gasps> ทุกคนดูตัวแม่น้ำนี่มันตัวอะไรอะรูปทรงของมันเหมือน the bloop เลยอะถ้ามันเป็น the bloop อย่างที่เราคิดนะคะแสดงว่าเป็น the bloop ตัวใหญ่มากถ้าเมื่อกี้เทียบกับขนาดเรือเนี่ยเดี๋ยวนะ the bloop นั่นก็คือสัตว์ประหลาดใต้น้ำที่มันเป็นสัตว์ประหลาดยุคดึกดำบรรพ์และเป็นสัตว์ประหลาดที่ปากกว้างแล้วมันสามารถเขมือบกินอะไรใต้น้ำได้นะทุกคนเฮ้ยมันโหดมากเลยเอามาดูกันต่อ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันอยู่กลางแม่น้ำแบบนี้แล้วมันก็แบบว่าว่ายแบบกลางวันแสกๆแบบนี้นะทุกคนนะมันไม่ธรรมดาเลยนะคะมันต้องมีแบบว่า อะไรอะ ขี้ของ the bloop หรือรอยขาวๆนี่ไม่ใช่ ทุกคนตอนนี้เราเจอ the bloop มันเป็น the bloop สีดำนะคะ เฮ้ย เนี่ยเห็นไหมพี่กูบอกแล้วว่าแม่น้ำแห่งนี้มันมีสัตว์ประหลาดจริงๆทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะ แต่เรือเมื่อกี้เขาก็ช่างกล้าช่างมั่นเหมือนกัน <gasps> ทุกคน ตอนนี้ใต้น้ำมันมีตัวอะไรที่มันกระงึมงึมงึมเดี๋ยวนะมันไม่ใช่ the bloop แต่มันคือเหมือนสัตว์ประหลาด ก็อดซิลล่าทุกคนตอนนี้บินโดรนเราเจอก็อตซิลล่า the bloop เข้ามาเขมือบก็อตซิลล่าต่อหน้าต่อตาตอนนี้ the bloop กินก็อตซิลล่าไปเรียบร้อยแล้วโอ้โหทุกคนตอนนี้กล้องโดรนของเราจับภาพ ก็อตซิลล่าโดนกินเรียบร้อยทุกคนตอนนี้มีการปล่อยพลังคลื่นแสงนะคะโอเคทุกคนตอนนี้นะ เฮ้ย ก็อตซิลล่าพุ่งขึ้นบนท้องฟ้าหน้าน้ำไปเรียบร้อยแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนโดรนของเรามันสามารถจับภาพกลางแม่น้ำที่แบบเจอก็อตซิลล่าปะทะ the bloop ได้มันไม่ธรรมดาเลยนะเดี๋ยวนะพี่กูขอดูแป๊บนึง อันนี้มันไม่ใช่ธรรมดามันเป็น วิวัฒนาการที่มันลึกล้ำมากมันเป็นก็อตซิลล่ามันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหมแล้วก็ the bloop มันเป็นสัตว์ประหลาดดึกดำบรรพ์ใต้น้ำแต่มันต่อสู้กันแล้วก็อตซิลล่าอาจจะเพลี่ยงพล้ำได้โอเคเรามาดูกันแต่ก็อตซิลล่ามันก็สามารถพุ่งออกมาได้นะถ้าทุกคน ลองกอภาพไปดูจากตรงเมื่อกี้นะคะโอเคทุกคนตอนนี้นะโดรนของเรานะคะตามหา the bloop อยู่นะแล้วก็ก็อตซิลล่าที่มันสู้กันโอเค คือเราไม่ทันได้รู้เลยว่าเมื่อกี้อ่ะใครเป็นผู้ชนะนะทุกคนนะแต่ว่า จากเมื่อกี้ที่เราสังเกตดูเนี่ยมันยังไม่มีใครชนะนะมันเป็นการสู้กันแบบ1 ต่อ 1เป็นการเสมอกันนะคะเพราะ the bloop มันกินก็อตซิลล่าไปเรียบร้อยก็อตซิลล่าก็พุ่งหนีออกมาได้แล้วก็พ่นไฟลงน้ำนะคะโอเค เฮ้ยทุกคนตอนนี้ทุกคนเชียร์ใครอ่ะอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าเชียร์ the bloop หรือว่าก็อตซิลล่านะคะโอเคเดี๋ยวเราจะดูต่อเนื่องเลยเราจะไม่ให้คลาดสายตา โอ้ยทุกคนทุกคนวันนี้นะแม่น้ำแห่งนี้นะถ้าใครเจอนะคะทุกคนอย่าเข้าไปให้หนีไปเลยนะเดี๋ยวนะ ไปมาทางซ้ายสิ ทุกคนตอนนี้เราไม่เจออะไรที่แม่น้ำแห่งนี้แล้วเหมือน the bloop มันกลืนกินทุกอย่างแล้วก็อตซิลล่ามันก็หายตัวไป เฮ้ย อย่าบอกนะว่าศึกวันนี้มันต้องจบลงแค่นี้โอ้ no ไม่ได้นะ แต่เรือลำนี้เขาก็ยังบ่ยั่นนะคะเขากำลังศึกษาน่านน้ำแล้วก็หาสัตว์ประหลาดไปด้วยกัน เฮ้ยทุกคนตอนนี้เรา อาจจะไม่เจอแล้วเหรอโอ้ no ไม่จริงทุกคนตอนนี้เราบินโดรนเพื่อที่จะตามล่าหาสัตว์ประหลาดแต่สัตว์ประหลาดมันก็ไม่มาหาเรา เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันคือจุดสิ้นสุดของวันนี้ว้าวอะไรลอยๆมาแล้วก็ ก็อตซิลล่า attack โดรนทุกคนเดี๋ยวนะพี่ก็ขอไปซ่อมโดรนแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะว่าเราจะบินโดรนสถานที่เดิมแล้วเราจะเจอสัตว์ประหลาดอะไรอีกบ้าง
The next day.
ทุกคนตอนนี้โดรนของเรามาที่ตรงแม่น้ำเรียบร้อยแล้วแม่น้ำแห่งนี้นะที่เราเจอ the bloop เมื่อวานนะคะสัตว์ประหลาดดึกดำบรรพ์จอมเขมือบที่มันน่ากลัวมากโอเคทุกคนตอนนี้นะโอ้ยทุกคนโอ้โหแม่น้ำแห่งนี้นะไม่มีใครย่างกายมาเลยนอกจากเรือที่เป็นเรือสำรวจของเมื่อวานนะคะโอเคเดี๋ยวนะอ้าวทุกคนเราเจอเรือใหม่เรือลำนี้เป็นเรืออีกลำหนึ่งที่มัน ขับมาเดี๋ยวนะ โอ้ช่างกล้าช่างมั่นมากคุณมาขับอะไรตรงนี้เนี่ยมีทั้งก็อตซิลล่ามีทั้ง the bloop นะคะณจุดๆนี้นะคุณเป็นผู้กล้ามาก เดี๋ยวนะ ทุกคนแต่ว่าก็อตซิลล่า มันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำจริงก็จริงนะแต่ว่ามันอาศัยอยู่บนบกเป็นหลักนะคะแล้วมันจะอยู่บนบกไหนได้ถ้าไม่ใช่ตรงกลางแห่งนี้ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาบินโดรนดูไอ้ตรงแม่น้ำกลางแห่งนี้ไม่ใช่กลางเกาะกลาง ทุกคนนี่ตรงนี้ไม่มีลุงติดเกาะนะตรงเกาะแห่งนี้นะคะแต่ว่าอาจจะมีก็อตซิลล่าได้คือถ้าลุงติดเกาะนะได้มาติดเกาะตรงนี้นะคะโอ้โหโดนก็อตซิลล่า กะพูดเลย ทุกคนนะจุดๆนี้เดี๋ยวเราลองบินโดรนดูตรงเขาเรียกอะไรตรงเกาะแห่งนี้นะคะว่ามีคนอาศัยอยู่หรือเปล่าเราอาจจะเจอลุงติดเกาะก็ได้แล้วนะ มาทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวนะเราลองดูมุมนี้สิ ถ้าเราเจอมันก็เป็นต้นไม้ธรรมดา เดี๋ยวนะมุมทางขวาแล้วก็ซูมขึ้นค่อยๆซูมขึ้นไปข้างบน <gasps> ทุกคนมันไม่ใช่ต้นไม้ นี่มันคือไอ้เจ้าก็อดซิลล่านี่ ทุกคนใช่ไหมเดี๋ยวนะ มันไม่ใช่กิ้งก่าใช่ไหมคะ ดูจากแขนลำตัวที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ดูหน้ามันแล้วก็ดูครีบสีฟ้าๆชัดเจนทุกคนตอนนี้เราบินโดรนเจอก็อดซิลล่าในโดรนของเรานะคะจากภาพก็อดซิลล่าที่มันน่ากลัวมาก ทุกคนถ้าดูหน้าตามันนะมันจะเหมือนไอ้กิ้งก่ามันเหมือนลูกครึ่งกิ้งก่าบวกลูกครึ่งอะไรอะเฮ้ยเดี๋ยวนะเรือใบมันบินมันสามารถชนโดรนเราได้นี่เดี๋ยวพี่กูขอบินโดรนออกก่อนนะคะเพราะมันน่ากลัวมากถ้าเราโดนมัน attack เนี่ยคือเราคิดได้เลยนะโอเคคือตอนนี้เหมือนก็อตซิลล่ามันกำลังเกือบ <gasps> มันกระโดดไปไหนอะทุกคนตอนนี้ภาพก็อตซิลล่ามันกระโดดหนีเรียบร้อยแล้วโอเคทุกคนเราไม่รู้ว่ามันหายไปไหนนะเดี๋ยวนะ <gasps> มีคนทุกคนลุงติดเกาะอยู่ตรงริมน้ำทุกคนตอนนี้เราเจอลุงติดเกาะเรียบร้อยแล้วแล้วลุงติดเกาะมาอยู่ในตรงนี้นี่มันเป็นเกาะก็อตซิลล่า เฮ้ยทุกคนน่ากลัวมากแล้วตรงอะไรเนี่ย นกสายลับทุกคนตอนนี้นกสายลับบินผ่าน ทุกคนนกสายลับมันบินมาแล้ว นกสายลับไม่ใช่ไอสปีโอนิโรนะคะไม่ใช่นกอัน brainrot นะคะ เฮ้ยทุกคนมันจะโดนกินหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ใช่เพราะว่าพวกสัตว์ประหลาดใต้น้ำเนี่ยนอกจากมันจะกินแบบว่าสัตว์ประหลาดใต้น้ำแล้วมันก็จะกินสิ่งที่อยู่บนบกด้วยนะคะ ปามาเปลี่ยนมุมดู <gasps> เราเจอก็อตซิลล่าแล้วทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็อตซิลล่ามันกำลัง <gasps> เฮ้ยมุมซ้ายของเรานี่มัน el gran maja ทุกคน el gran maja มันคือสัตว์ประหลาดใต้น้ำที่มันตัวใหญ่แล้วก็มีฟันแหลมคมเดียวนะมันต่อสู้กับก็อตซิลล่าทุกคนตอนนี้ก็อตซิลล่ากำลังพ่นไฟ เฮ้ย ก็อตซิลล่าตัวใหญ่มากแล้วก็ el gran maja ทุกคนอย่าบอกนะว่า el gran maja มันมาแก้แค้นให้ the bloop จากเมื่อวาน ก็อตซิลล่าวิ่งลงน้ำไปแล้วโอ้ทุกคนตอนนี้มันเป็นศึกระหว่างก็อตซิลล่าแล้วก็ el gran maja นะคะถ้าใครเชียร์ก็อตซิลล่าให้กด1ถ้าใครเชียร์ el gran maja ให้กด2อย่าลืมที่คอมเมนต์นะโอเคเรามาดูกันต่อ มันเป็นอะไรที่แบบว่าโหดมากอะณจุดนี้ใต้เนี่ย หรือเปล่าเอาไม่ใช่ ทุกคนนี่มันเป็นขี้หยักใยนะคะขี้ไคร่ขี้ตะไคร่น้ำนะคะเป็นสิ่งปฏิกูลนะคะที่อยู่กลางน้ำโอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคน ตอนนี้ใต้น้ำมันมีการเคลื่อนไหวอะไรดำๆหรือเปล่าเราต้องระวังนะคะอาจจะเป็นก็อตซิลล่าปะทะ the bloop หรือว่าเป็น el gran maja ได้นะคะโอเคเราเปลี่ยนมุมมาดูด้านบน ทุกคน ตอนนี้นะเราไม่เจออะไรที่แบบว่า หรือว่ามันหายตัวอีกแล้ว ทุกคนเมื่อกี้มันเป็นการต่อสู้ที่มันดุเดือดมากเพราะก็อตซิลล่ามันสามารถพ่นไฟได้คือกอซิลล่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่เลเวลสูงอะไรบินมา ทุกคนเฮลิคอปเตอร์ ทุกคนเราเจอเฮลิคอปเตอร์นะคะเราก็นึกว่าก็อตซิลล่าบินเฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้มันเป็น ทุกคนตรงนี้มันเป็นไอ้นี้นี่ลานจอดเครื่องบิน ใช่ทุกคนจะได้ยินเสียงเครื่องบินนะเราเจอลานจอดเครื่องบินพอดีเลยนะคะโอเค ทุกคนโดรนของเราจับภาพเครื่องบินที่กำลังจะ landing ลงสนามตรงนี้แต่ว่าไม่มีสัตว์ประหลาดตัวไหนที่มันทำร้ายเครื่องบินนะโอเคดีมากคุณห้ามทำร้ายเครื่องบินเด็ดขาดเลยนะ โอเคตอนนี้เครื่องบินกำลัง land ลงได้อย่างปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ โอเคตอนนี้ไม่มีสัตว์ประหลาดไหนแล้วแสดงว่าการต่อสู้ระหว่าง the bloop และ el gran maja จบแค่นี้มันเป็นการต่อสู้แค่น้ำจิ้มทุกคนกดติดตามไว้นะคะว่าเราจะไปบินโดรนที่ไหนอีกหรือว่าอยากให้พี่กุ๊กตามล่าหาสัตว์ประหลาดอะไรอีกก็ช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะ